อย่างที่ยะลาเนี่ยเขาบอกว่าจะมีฝนตกหนักแล้วก็มีฝนตกสะสมนะครับก็อาจจะทำให้เกิดน้ำหลากหรือว่าน้ำท่วมฉับพลันได้ในระยะนี้แต่ว่าไม่ใช่แค่ที่ยะลาเขาบอกว่ามีอีกหลายจังหวัดที่จะมีฝนตกหนักนะครับคุณวินิตครับ
ครับ ใช่แล้วครับก็มีหลายจังหวัดเลยแต่ว่าในบรรดา10กว่าจังหวัดที่อาจจะยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งได้เนี่ยมีอีก3จังหวัดรวมยะลาด้วยก็4นะครับที่ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกสะสมนะครับ เพราะว่าคุณผู้ชมครับเวลาฝนเยอะๆแล้วก็ตกหนักตกต่อเนื่องเป็นเวลานานติดต่อกันหลายวันแน่นอนครับก็ทำให้มีความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มได้เหมือนกับที่เกิดขึ้นที่จังหวัดยะลานะครับซึ่งก็สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างครับ เจ้าหน้าที่จากหลากหลายหน่วยงานนะครับในจังหวัดยะลาก็ต้องเร่งเข้าเคลียร์ดินที่สไลด์ทับเส้นทางพร้อมกับเร่งสำรวจความเสียหายเพิ่มเติมครับในพื้นที่อำเภอบันนังสตาและอำเภอเบตงหลังมีน้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์เกิดขึ้นในพื้นที่ เบื้องต้นก็มีชาวบ้านได้รับผลกระทบแล้วกว่า100ครัวเรือนนะครับโดยถนนสายบ้านกาสังในหมู่ที่6ตำบลตาเนาะปูเตะอำเภอบันนังสตาได้รับความเสียหายจากน้ำกัดเซาะและดินสไลด์จนชาวบ้านไม่สามารถสัญจรได้และต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางสำรองซึ่งเป็นทางลูกรังแทนนะครับ ส่วนในพื้นที่อำเภอเบตงก็มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนจนข้าวของนั้นได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะบ้านที่อยู่ริมคลองกุนุงจะนองและบริเวณสะพานทานคีรีครับ ส่วนความช่วยเหลือทางองค์การบริหารส่วนตำบลได้นำอาหารและสิ่งของต่างๆไปมอบให้กับผู้ประสบภัยเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วนะครับ ขณะที่ทางจังหวัดยะลาก็ได้มีหนังสือแจ้งเตือนทั้ง8อำเภอครับให้เตรียมเครื่องมือและกำลังพลให้พร้อมเพื่อที่จะรับกับกรณีฉุกเฉินจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมในระยะนี้นะครับ และอย่างที่บอกไปในช่วงตอนต้นก็คือวันนี้คุณผู้ชมที่อยู่ที่บริเวณของจังหวัดยะลายังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำหลากหรือว่าน้ำป่าไหลหลากกันอยู่นะครับเพราะว่าวันนี้ยะลาเองก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่คาดว่าจะยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้นอกจากนี้ยังมีแถวประจวบคีรีขันธ์ด้วยครับรวมถึงชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับรวมถึงสงขลาปัตตานีนราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลในวันนี้ครับก็ยังมีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้อยู่นะครับก็ขอให้ต้องเฝ้าระวังไว้ด้วยและในบรรดา15จังหวัดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็มีอย่างน้อย4จังหวัดนะครับที่จะต้องมีเรื่องของการเฝ้าระวังนะครับใน ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเรื่องของน้ำป่าไหลหลากนั่นเองนะครับมีจังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูครับอย่างที่จังหวัดสงขลาก็ที่อำเภอเทพานะครับพัทลุงก็มีอำเภอกงหลาเขาชัยสนตะโหมดนะครับรวมถึงป่าบอนส่วนยะลาก็มีที่เบตงบันนังสตาและทานโตครับแต่ว่าจังหวัดที่อาจจะต้องระวังเยอะหน่อยก็คือที่นราธิวาสนะครับก็มีทั้งอำเภอระแงะศรีสาครแว้งสุขีรินสุไหงโกลกสุไหงปาดีอำเภอจะแนะแล้วก็อำเภอเจาะไอรองด้วยนั่นเองนะครับ และถ้าเราไปดูข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็จะพบว่าภาคใต้โดยเฉพาะทางตอนล่างของภาคหากจะต้องระวังอันตรายที่จะมาจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมมากหน่อยก็วันนี้อีกหนึ่งวันเพราะว่าถ้าเป็นในวันพรุ่งนี้ตามการคาดการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าบริเวณของพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับล่างสุดเลยจะเห็นว่ามีสีเขียวและเขียวออกเหลืองปกคลุมอยู่นะครับนั่นคือสีของฝนครับแต่แม้ว่าจะมีฝนตกนะครับแต่ดูแล้วจะไม่เยอะเท่ากับ2วันที่ผ่านมาโดยจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าจะมีฝนตกหนักจะต้องเป็นสีส้มสีแดงหรือสีชมพูขึ้นไปนั่นเองนะครับและจากการคาดการณ์นี้พรุ่งนี้แม้ว่าจะมีฝนอยู่ภาคใต้ตอนล่างก็ยังคงที่จะต้องระวังอยู่นะครับแม้ว่าจะมีฝนตกลดลงนั่นเองนะครับทั้ง3ท่านครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือฝนเนี่ยยังคงมีได้เรื่อยๆคือฝนยังไม่หมดไปนะครับดังนั้นพื้นที่ไหนอย่างยะลาเนี่ยนะครับที่ฝนตกก่อนหน้านั้นมาเยอะๆแล้วก็แม้ว่าฝนจะลดลงก็จริงแต่ว่าอาจจะต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนที่ตกลงมาหน่อยเพราะว่าดินอาจจะชุ่มน้ำเต็มที่ตกลงมาอีกไม่เยอะก็อาจจะทำให้เกิดน้ำหลากได้นี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ครับ อืม แล้วก็ต้องน่าจะตกอีกหลายวันเหมือนกัน
ใช่แล้วครับสำหรับภาคใต้เนี่ยเป็นภาคเดียวตอนนี้นะครับที่
แล้ว ครับ
ค่ะ
ฝนค่อนข้างเยอะส่วนตอนบนของประเทศถามว่ามีฝนไหมก็ต้องตอบว่าก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้อากาศเย็นอ่อนกำลังลงไปพออากาศเย็นอากาศแห้งเนี่ยมันไม่มีความชื้นมันสะสมตัวได้นะครับดังนั้นอาจจะมีฝนได้อย่างเช่นแถวภาคตะวันออกหรือว่าภาคกลางตอนล่างๆนะครับ
ครับ อา ครับ ครับก็เฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบสถานการณ์กันใกล้ชิดหน่อยนะครับครับขอบคุณคุณวีริศครับ
ครับ